สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AB Auto วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ซีดานขนาดกลางรุ่นยอดนิยมจากค่าย Honda ซึ่งในปี 2025 นี้ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเดิมนี่คือ Honda Accord 2025 รุ่นใหม่ล่าสุด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Accord ใหม่มาพร้อมเส้นสายที่เรียบหรู สปอร์ตและทันสมัยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบ LED ที่โฉบเฉี่ยวเชื่อมต่อกับแถบโครเมียมให้ความรู้สึกหรูหรา กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูปราดเปรียวและดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วเสริมลุคหรูแต่ยังคงความสปอร์ต ด้านท้ายรถมีไฟท้าย LED แบบใหม่ที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเส้นสายทั้งหมดทำให้ Accord ดูเป็นซีดานที่มีเอกลักษณ์และพร้อมจะเป็นจุดสนใจบนท้องถนน เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Honda Accord 2025 ถูกออกแบบให้กว้างขวางหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย วัสดุที่ใช้ภายในเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้แผงหน้าปัดแบบนุ่มพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศแบบแยกซ้ายขวาระบบฟอกอากาศภายในห้องโดยสารและหลังคาซันรูฟที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งสบาย ในด้านขุมพลัง Honda Accord 2025 ใช้ระบบ Hybrid e:HEV รุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 204 แรงม้าอัตราเร่งตอบสนองทันใจแต่ประหยัดน้ำมันสูงมาก เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล ระบบกันสะเทือนใหม่ถูกปรับให้เกาะถนนได้ดีขึ้น ขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นใจเมื่อเข้าโค้งหรือเร่งแซง พร้อมระบบเบรกและพวงมาลัยที่แม่นยำ ทำให้ Accord เป็นรถที่ให้ความรู้สึกหรูและมั่นใจในการขับขี่ ด้านความปลอดภัย Accord ใหม่ติดตั้ง HondaSensing รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมฟังก์ชันครบครัน เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ทั้งหมดนี้ทำให้ Honda Accord 2025 เป็นซีดานระดับพรีเมียมที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราและการขับขี่ที่เหนือระดับในทุกๆวัน ถ้าคุณชอบรถที่ดูภูมิฐานแต่ยังขับสนุก Honda Accord ใหม่คือตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง AB Auto สำหรับรีวิวรถใหม่จากทั่วทุกมุมโลก สวัสดีครับ